สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับ DW01 Live นะฮะณ Facebook Fanpage DW01 แล้วก็หลักทรัพย์บัวหลวงแห่งนี้
ครับ ครับ
อีกเช่นเคยทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา
ครับ
5:30 นเป็นต้นไป นะครับ
ครับ
เช่นเดิมคุณแวนเรามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่
อืม
ต้องเรียกว่าใช้ในช่วงนี้
ครับ
เราต้องห่างกันสักพักใหญ่ๆทีเดียวสำหรับสถานการณ์
แต่ก็ดูสถานการณ์ดีขึ้นนะกอล์ฟดูหุ้นก็ดีนะนะ
ก็ถือว่า ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ภาวนาให้ ดีขึ้น
ครับ
ให้ผ่อนคลายขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับ
อืมอ๋อนะครับ
นอกจาก
อ่ะ
แน่นอนเมื่อวานที่เราปิดไป
ครับ
นะครับดัชนีของต่างประเทศเองโอ้โหอย่างดาวโจนส์หรือพวกนี้ปรับขึ้นอย่างรุนแรงเลย
เยอะมากนะครับเยอะมาก
นะครับเยอะมากนะฮะจากตัดกลับมาที่ภาพบ้านเรา
ครับ
นะฮะของเราเอง พอยต์สำคัญคือกลุ่มน้ำมัน
ครับ
เห็นต่อเนื่องมาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว นะฮะเห็นว่ามีการคุยกันได้ระหว่างอเมริกาซาอุรัสเซียก็ดีทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวมาถึง
อืม ครับ
20-30% เลย
ใช่เยอะมากนะ
ทีนี้มาดูกันว่าเอาไงไปต่อไหม
อืม
น้ำมันกลับคืนสู่ที่เดิมหรือไม่อย่างไรเพราะตลาดหุ้นไทยเรามีหุ้นน้ำมันเยอะว่ามาเลย
ก็ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามที่หลายคนถามมาคือว่าช่วงที่น้ำมันมันดีดตัวขึ้นมาจากความตึงเครียดที่น้อยลงเนี่ยนะครับทำให้ หุ้นไทยเนี่ยบวกแน่ๆอย่างวันนี้เองก็บวกนะครับบวกมาเยอะพอสมควรนะครับท่านถามต่อว่าแล้วเราจะมีกลยุทธ์ tactic ไปยังไงในการเทรดตลาดหุ้นไทยไปนะครับทีนี้เราดูราคาน้ำมันดิบนะครับจริงๆเนี่ย จุดเริ่มต้นเลยคือเหมือนตอนที่หลังซาอุกับรัสเซียตกลงกันไม่ได้ว่าจะลดน้ำมันการผลิตพอมีโรคโควิดเนี่ย แน่นอนว่าอัตราการใช้น้ำมันของโลกก็จะลดลงใช่ไหมครับถ้าเราไม่ลดการผลิตเนี่ยกลายว่า supply มันล้น demand นะครับก็เลยซาอุกับรัสเซียพยายามต่อรองกันให้ลดกำลังการผลิตแต่ว่า ไม่ได้นะครับก็ยังผลิตตามเดิมทำให้น้ำมันลงมาพรวดเลยนะครับจริงๆในข่าวออกวันที่9มีนาคมเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าราคาน้ำมันอย่างเบรนท์เอง
เนี่ยจ้ำลงมาเลยจ้ำลงมาเลย
ลงมาใน 10.91 เหรียญเนี่ยซึ่งเยอะมากนะครับในวันเดียวนะครับแล้วก็ไหลต่อไหลต่อแล้วก็มีช่วงบวกช่วงอย่างที่พี่ก๊อฟเกริ่นไปตอนเริ่มก็คือว่าอเมริกาเองเป็นคนเจรจาแล้วก็พยายามให้ทุกอย่างกลับมาให้มัน demand supply มันสมดุลกันนะครับก็เริ่มดีกลับมานะครับนี่คือจะเห็นว่ากราฟน้ำมันเนี่ยจริงๆลงมากในรอบผมว่า18
ครับ
ปีมั้งถ้าไปดูตัวเลขนะครับ18 ปีนี่บางคนที่เทรดหุ้นอยู่บางคนยังไม่เกิดเลยนะครับก็จะเป็นช่วงที่น้ำมันต่ำสุดในชีวิตเขานะครับอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับอันนี้
อืม อืม อืม
Brent เองหรือว่าตัว West Texas เองก็ลงเยอะนะครับกราฟเหมือนกันอย่าง West Texas เองเนี่ยมีคนลุ้นหลุด20 บาทหรือเปล่านะครับจริงๆยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ
อืม
27.9 ล่าสุดนะครับตรงนี้เองก็จะเห็นได้ว่าการปรับตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมันผันผวนมากในช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนสะท้อนมาในภาพของ Set Index เราเนี่ยซึ่งอย่างที่พี่ก๊อฟบอกคือว่าเฮ้ยหุ้นที่ Market Cap ใหญ่ๆของเราเนี่ยลิงก์กับพวกพลังงานหรือน้ำมันเนี่ยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่น้ำมันมันเหวี่ยงตัวอย่างเงี้ยมันกระทบกับพฤติกรรมการเทรด การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นหลายๆตัวในเซ็ตซึ่งแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ SET Index ก็ผันผวนตามมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผันผวน ลดลงมาหน่อยจาก2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยช่วงนั้นนี่เหวี่ยงสุดในรอบประมาณเกือบ10ปีนะครับเกือบ10ปี
ผมจำได้วันนั้นเนี่ย เล่นสผซะฟลอร์เลยนะ
ฟลอร์เลยนะฮะ
โอ้โหลงแรงเลยนะฮะ
ครับ
คือกลุ่มนั้นกลุ่มทั้งปตทปตสผปต GC ไทยออยล์ง่ายๆทั้งชุดเนี่ย
ลงหมด ลงหมด
โอ้โหดึงร่วงเลยเพราะราคาน้ำมันลงแรงมาก
ต้อง
20กว่าเหรียญเนี่ยแวนเราไม่ได้เห็นมาอุ้ย
นะครับ
นานแล้วนะ
ครับผมมี
หลายปีนะ
อย่างถูกต้องมีผมว่าต้นทุนการผลิตของบริษัท ยักษ์ใหญ่ละกันนะครับบางบริษัทเนี่ยบางทีแล้ว margin of safety ไม่ได้เยอะมากแล้วเจอตรงนี้ไปเนี่ยแล้วบางทีมัน book balance sheet เขาก็กระทบแน่ๆมันก็เลย
คือเจออย่างนี้เนี่ยง่ายๆ ถูกกว่าราคาหน้าโรงกลั่นอีกอ้าว
ถูกตั้งถูกต้อง
คือกลั่นออกมาแล้วขาดทุนเลยอ่ะ
ใช่ซึ่งมัน business ได้อยู่แล้วมันก็ลงมาตามนั้น
ใช่ไหม ชัดเจนเลย
นะครับ
นะครับ
แต่ก็ล่าสุดก็คือมันเป็นเรื่องของ demand supply แหละนะครับถ้าคุยกันลงตัวผมว่า ผลกระทบเชิงบวกก็น่าจะกลับทำให้น้ำมันเนี่ยหนุนขึ้นไปปรับตัวขึ้นไปได้นะครับซึ่งก็เห็นมาแล้วว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ 20% นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกว่าหุ้นอย่างปตท.เองปตท.สผ. GC ไทยออยล์มา4ตัวเนี่ยนะครับวันนั้นวันที่9มีนาเนี่ยที่ประกาศปุ๊บเนี่ยแล้วน้ำมันลง 20-30% เนี่ยนะครับตัวสผ.นั้นก็ฟลอร์นะครับดูกราฟเขียวนี่นะฮะลงอย่างนี้เลยนะครับอย่างหุ้นเล็กๆนะครับปตท.เอง
อืม
GC เองไทยออยล์เองก็ลงเยอะนะครับหลังจากลงไปแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะครับกราฟของ4บริษัทเนี้ยนะครับราคาเนี่ยนะครับมันลงแล้วเป็นตัว
อืม
U นะฮะแล้วค่อยขึ้นจะสังเกตว่ามันหน้าตาคล้ายๆน้ำมันนะฮะ
อืม อืมแน่นอนเพราะมัน
หน้าตาคล้ายๆ
relate กับน้ำมันโดยตรงเลยนะครับ
นะครับว่าจริงๆแล้วคนที่ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มอย่างง่ายปตท.ก่อนละกันปตท.สผ.เนี่ยเป็นหุ้นที่ไม่ได้เหวี่ยงอะไรมากมายนะครับที่ผ่านมาแต่ว่าการเหวี่ยงระดับนี้ทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปผมว่าเก็งกำไรเยอะในช่วงนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้กำไรมาเหมือนกันนะที่ผ่านมาช่วงประมาณนี้รูปนี้นะครับ
อืม ดี
ทีนี้ราคาน้ำมันดิบล่าสุดก็อย่างที่บอกพุ่ง 9% ในช่วงบ่ายแล้วก็พุ่งต่อช่วงเช้าก็ 9% ช่วงบ่าย 9% นะครับในวันที่2เมษายนนะครับหลังจากที่ตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้แสดงมุมมองว่าเป็นบวกว่าสงครามน้ำมันเนี่ยมันควรจะยุติลงแล้วนะครับจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับ
อืม <laughs>
อันนี้ก็เป็นจุดดีของเขานะหลายๆอันก็มีอะไรที่แบบว่า
อาๆๆๆๆ
action เขาแปลกๆเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ดีเพราะว่านี่พยุงได้เยอะมากแล้วก็กระทบเชิงบวกในวงกว้างนะครับก็น้ำมันกลับมาบวกได้ก็เพราะแกนี่แหละนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับอันนี้น้ำมันก็กลับมาบวกนะฮะก็บวก
ครับ อืม อืม
57% นะฮะตรงนี้จากโลนะฮะตัวนี้ก็คือ
น้ำมันเหวี่ยงจัดเลยนะแวนกลายเป็นเหวี่ยงจัดเลย
มากอย่างมากแล้ว
คือ คือผมมองว่าในช่วงนี้เนี่ยเล่นใช่เล่นกับข่าวหนักมากเล่นกับข่าวหนักมากๆนะครับ
ดูเส้น ยาวนะฮะ ครับ ครับ ก็เลยกระทบกับหุ้นแทบทั้งโลกนะฮะทั้งโลกแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นในเชิงบวกที่ออกมาแล้วก็ถ้าดูจากกราฟแท่งเทียนเนี่ยเส้นยาวเนี่ยผมว่าแสดงว่าในวันเนี่ยมีการปั๊มขึ้นปั๊มลงกันเยอะซื้อขายซื้อขายแรงซื้อแรงขายนะครับตอนนี้ก็จะมีมุมมองที่ว่ามันเริ่มขึ้นมาบวกแล้วนะครับ
อืม อืม
ตัวเวสเท็กซัสกับตัวเบรนท์ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับแล้วก็หุ้น4ตัวที่เราเรียนเมื่อกี้ก็คือปรับตัวขึ้นชัดเจนนะครับจริงๆ
อืม
outperform หุ้นหลายๆตัวในตลาดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าลงมาเยอะไงอันนี้เป็นเรื่องปกติผมว่าหุ้นที่ลงมาเยอะเนี่ยพอมีมันค่อนข้าง
อืม
sensitive พอลงมาเยอะเนี่ยพอมีข่าวปัจจัยบวกเข้ามากระทบเนี่ยราคามันก็วิ่งขึ้นไปนะครับมัน sensitive กว่าตัวที่ลงนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของ
อืม โดยเฉพาะสผอันนี้หลักเลย คือ
นะฮะ
ออกติดเลยสผนี่คือเขาเรียกว่าอยากเล่นราคาน้ำมันในต้นทางในสผเลย
ครับ
เราก็มี
ถูกต้องแก
คือเราก็มี W อ้างอิงสผเหมือนกันใช่ไหมแวนของเรา
ครับแต่หลายๆตัวก็ยังเล่นไม่ค่อยได้แนะนำว่าถ้าราคาลอยเนี่ยนะครับก็
ราคานี้เล่นหุ้นแม่เล่นหุ้นแม่ชัดเจนมีปันผลด้วย
ยังได้ว่าหุ้นแม่เนี่ยบางทีบวกวันหนึ่ง 10% นะหุ้นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเสียทำดีเคก็ได้อันนี้พูดแฟร์เหมือนกับการลงทุนภาพรวมนะฮะก็คือถ้าเรา
อืม
DW ช่วงนี้เราเห็นตัวเลขก็นักลงทุนก็เริ่มลด มูลค่าการเทรด DW แล้วก็แต่ว่าหุ้นแม่ยังเทรดเหมือนเดิมไงผมว่าเหตุผลหนึ่งคือ ต้องบอกว่า DW เป็น product ที่มี leverage นะพี่ก๊อฟคนเล่น DW เพราะว่าต้องการ leverage หุ้นแม่ซึ่งหลายๆตัวไม่ค่อยวิ่งไงแต่ด้วยภาวะแบบนี้หุ้นแม่ได้วิ่งกระจายเลยถ้าเราไป leverage อีกบางทีแล้วความเสี่ยงมันคุมยากกว่าเดิมอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง
คือ
สองก็คือ ตัวหุ้นแม่เองมันวิ่งได้
อาจจะ
น่าตื่นเต้นอยู่แล้วสำหรับแทบจะทุกคนในตลาดนะฮะอย่างเซ็ตเองบวก 5% ในวันหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยๆในช่วงหลังนะครับดังนั้นผมคิดว่าการที่นักลงทุนเนี่ยทยอยหมุนกลับไปเล่นหุ้นแม่บ้างนี่ก็เป็นอะไรที่ make sense ในช่วงนี้นะครับ
คือผมมองว่า เป็นอย่างที่แวนพูดอ่ะคือ ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าหุ้นแม่เอง
ครับ
ในหุ้นหลายตัวนะ
อืม
แทบทุกตัวเนี่ยราคาลงมาเรียกได้ว่าเป็นโอ้โหลงมาต่ำต่ำมากๆสำคัญคือถามว่าโอเคเราอยู่เน้น
อืม อืม ครับ
DW ก็ดีแต่ว่าในสถานการณ์เราก็ปรับได้อย่างอันเนี้ย
ครับ
ถามว่าทำไมถึงตัวหุ้นแม่แน่นอนราคาลงมาลึกมาก
ครับ
สำคัญคืออย่างที่แวนบอก Time Decay ไม่ต้องมี
อืม
นะถือครองได้และที่สำคัญ
อ่า
อัตรา Dividend Yield หรือเงินปันผลตอบแทน
ตอนนี้เป็นไงฮะน่าสนใจไหม
คือช้อปปิ้งได้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญ
ครับ
คือถ้าเกิดใครมองว่าเฮ้ยอยากจะเก็งกำไรเล่นรอบหรือแม้กระทั่งถือระยะยาวเพื่อ
อืม
หวังให้ upside gain บวกด้วยปันผลเงินปันผลด้วยเนี่ย
ครับ
ต้องหุ้นแม่เลย เพราะราคาลงมาเมื่อก่อนสผเท่าไหร่อ่ะ100กว่าบาท140บาทแย่งกันซื้อเกือบตายตอนนี้70กว่าถูกไหมฮะ
110 ครับ
ยิวเพิ่มเติมมาอีกอ่ะ
อืม พูดยังไงก็ยิว2เท่านะถ้าแบบสมมติ earning เท่าเดิมนะฮะ คล้ายๆอย่าง ครับน่าคิดดูเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็คือตัวที่ต้องบอกว่าตลาดเราใน relate กับราคาน้ำมันเยอะนะครับ เนี่ยฮะถ้าที่ผมบอกคืออย่างวันที่3เมษายนที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับเอาเฉพาะปตท.ปตท.สผ. GC แล้วก็ไทยออยล์นะครับ4ตัวเนี้ยนะครับ
ชัดเจน
Impact กับเซ็ตรวมกันประมาณ7จุดละอันนี้คือเยอะนะฮะเยอะพอสมควรนะนี่คือ4ตัวนี้ก็คือแน่นอนว่ามัน perform ในวันนั้นแล้ว market cap เขาใหญ่ทำให้พอ weight แล้วเนี่ยมันกระทบกับเซ็ตพอสมควรดังนั้นเนี่ยเราต้องจับตาราคาน้ำมันเป็นอย่างดีนะครับเนื่องนอกจากจะโควิดแล้วเนี่ยนะครับน้ำมันมันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาพร้อมๆกันทำให้ตลาดมันผันผวนมากนะครับในช่วงนี้
เพราะว่าตลาดบ้านเราเนี่ยเวทน้ำมันก็เกือบครึ่งแล้วนะ น้ำมันเนี่ยนะครับ
ใช่ ต่อ ครับ คราวนี้มาดูน้ำมันที่ขึ้นเนี่ยยังมีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ช่วยหนุน sentiment ในการลงทุนอีกนะครับอันนี้เราให้ดูตัว PMI Index นะครับของจีนและก็ของอเมริกานะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้ตัวเลขนี้ออกที่เข้าใจคือออกทุกๆเดือนนะฮะคืออย่างเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับเขา forecast ว่าเดือนนี้มันจะประมาณ 4 4.2 ของจีนก่อนนะแต่ตัวเลขที่ออกมาจริงๆคือมัน 52 ตรงนี้มันดีกว่าคาดนะครับอันนี้คือจีน อเมริกาเองก็คือ คาดไว้ 44 นะครับแต่พอออกจริงมา 49.1 ก็คือดีกว่าคาดแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเองผมว่า ในการวิเคราะห์ในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยครับบางทีภาพมัน เขาเรียกอะไรมันหดหู่นะครับแล้วก็มีหลายปัจจัยที่เวลาเขามาประเมินเนี่ยนะครับทำให้การขยายตัวของ PMI นะครับมันก็อยู่ที่ตอนนี้เลขนี้นะครับแต่พอเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับหลายหลายภาคส่วนให้ความร่วมมือกันนะครับอย่างมีการล็อกดาวน์ในต่างประเทศมีการคิดวัคซีนมีการระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผมว่าผลกระทบของ PMI Index เนี่ยมันไม่แย่กว่าที่คาดในนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่มาระบุว่า
อืม ชัดเจน
ทำไมบางคนถามว่าทำไมตลาดมันขึ้น นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่บอกว่าก็เพราะเลขมันดีกว่าคิดไง นะครับแล้วก็ดูแล้วตลาดก็ผมว่าขึ้นก็แข็งแรงนะฮะ
อืม
volume ก็มาแล้วก็ไม่ได้ขึ้นแค่ภาคส่วนเดียวในโลกก็คือขึ้นทั้งหมดเลยนะครับทั้งอเมริกาเอเชียขึ้นหมดตัวนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่หลายคนน่าจะลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นจังหวะ
อืม ดีครับ
เริ่มลงทุนหรือยังนะครับ
อืม
ถามว่าตลาดหุ้นไทยไปอีกแค่ไหนนะครับเราดู research เราเนี่ยที่ออกมานะครับก็คือ Q2 เราบอกตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ย base case น่าจะหมดประมาณช่วง Q2 ปีนี้ก็คือเดือน6นะครับแต่จริงๆพอเข้าเดือน4ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ earning ที่กลุ่มที่น่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดน้อยหน่อยนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์จากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนั่นก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม อืม
finance นะครับอาหาร commerce และ contractor นะครับ 4-5 กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ research เรา point ไว้ให้ว่าได้เป็นกลุ่มที่พอโควิดมันเริ่มคลี่คลายแล้วแล้วสถานการณ์มันเริ่มกลับมาเป็นปกติเนี่ย 4-5 กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าชาวบ้านนะครับ
Outperform นะอืมอืมอืม
นะครับทีนี้มาดูได้ตัวนี้อ่ะอย่างอันนี้เองนะครับอาจจะเป็น quant นิดๆนะครับดูตัวเลขกราฟบนซ้ายก่อนนะครับสีน้ำเงินคือ SET Index นะครับ 1,600 นะครับ พอเราเริ่มมีการว่าเฮ้ยจีนติดโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 นะครับ Index SET ก็ยังลงมาเยอะนะครับแล้วพอตัวเนี้ยพอเริ่มรับรู้ข่าวไปแล้วลงมาเยอะมากนะครับเซ็ตอย่างที่เรียนมานี่คือกราฟเซ็ตที่ผ่านมานะครับคราวนี้ดูกราฟนี้นะครับก็คือเคส
อืม
สีชมพูอ่อนๆเนี่ยคือกลุ่มที่เป็น case confirm ของตัว China Mainland ครับจะเห็นได้ว่าช่วงแรกเนี่ยคือโอ้โหขึ้นมามีแต่จีนนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยคือ
อืม
rest of the world นะครับที่เข้าใจนะฮะจะเห็นได้ว่านี่นะครับตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 2 กลางๆเดือนเนี่ย10 February เนี่ยนะครับมีแต่จีนแล้วก็น้ำเงินน้อยมากๆนะครับแต่หลังจากนั้นพอจีนเขาควบคุมเขามีมาตรการทางภาครัฐที่ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็หนักแน่นนะครับอันนี้ก็ขอชมจีนนะครับเคสของจีนเนี่ยลดลงปัจจุบันเนี่ยนะครับความซีเรียสของตัวโควิด
อืม
-19 ในประเทศจีนเนี่ยจริงๆต้องถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยอันตรายแล้วเมื่อเทียบกับยกตัวอย่างยุโรปกับอเมริกานะครับแต่ถ้าดูสีน้ำเงินอัตราการเพิ่มของเคสใหม่เนี่ยมันขึ้นชัดเจน
อืม
นะครับมันชัดเจนแล้วก็จีนหายไปนี่แสดงว่าเราต้องโฟกัส
อืม
non China ละ non China ในคนติดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูกระทบของทั่วโลกแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยนะครับตัวเลขทั้งจีนเองสหรัฐเองเนี่ยนะครับเริ่มชะลอตัวในการเพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับจากการร่วมมือหลายภาคส่วนนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้ามาดูอันนี้แยกเป็น earning ของที่ impact ของ earning ของแต่ละกลุ่มนะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่น่าจะกระทบน้อยสุดคือกลุ่ม health อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะพี่กอฟผมว่า health ก็คือสมมุติว่าคนป่วยเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับกลุ่มหลักๆ health ก็คือมีทั้ง lab biotech มีโรงพยาบาลนะครับถ้า health มันกระทบน้อยสุดก็น่าจะถูกแล้วเพราะว่าถ้าคนไม่สบายเนี่ยครับก็ต้องไปใช้จ่ายที่โรงพยาบาลนะครับส่วนเซตเองอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ลงมาเยอะๆเนี่ยคือกลุ่มปิโต นะฮะเยอะสุดเลยนะครับซึ่งมันแน่ๆมันเป็นเรื่องของ
อืม โตพลังงานนะอืม
demand supply แล้วก็เรื่องของ มันเป็น commodity อยู่แล้วมันเป็นหุ้นที่เหวี่ยงอยู่แล้วนะครับพวกนี้ แต่ว่ากลุ่มที่เป็นดาวคือเป็นไฮไลท์ว่า
อืม
expect to beat set in initial phase of rebound นะครับก็คือว่าถ้ามีการ rebound เกิดขึ้นใน phase แรกเนี่ยนะครับน่าจะเป็น
อืม
phase สั้นๆที่หุ้นกลุ่มพวกนี้จะปรับตัวขึ้นได้แรงกว่าเซ็ตนะครับแสดงว่าเราไปพอยดูนะว่ากลุ่มปิโตเนี่ยลงมาแรงมากนะครับแสดงว่าราคามันถูกแล้วนะครับแล้วถ้ามันเด้งเนี่ยมันน่าจะเด้งแรงกว่าเซ็ตในช่วง
อืม
phase แรกนะครับก็เลยไปดูว่าหลังจากโควิด
อืม
-19 เนี่ยกลุ่มปิโตรเคมีน่าจะหุ้นขึ้นมาเยอะหรือเปล่านะครับแล้วแต่ว่าถ้ายาวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ oversupply ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2020 เนี่ยนะครับก็ต้องถ้ามองยาวก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเรามาดูกลุ่มเด่นๆตัวของปิโตเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
GC กับ IVL นะครับจะเห็นได้ว่าหุ้นเนี่ยลงมาจากสมมติต้นปีแล้วกันนะฮะ year to date 2020 เนี่ยGC อยู่แถวสัก 57 บาทนะครับ IVL อยู่มาสัก 35 บาทนะครับลงมาต่ำสุดเนี่ย GC เหลือ 25 ครึ่งหนึ่งนะครับ IVL เหลือประมาณ10 45 บาท ก็ประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แสดงว่า 2 ตัวนี้นะครับซึ่งผมว่าทุกคนรู้จักแหละนะครับหุ้นที่ปรับตัวลงประมาณครึ่ง 50%ภายในระยะเวลาประมาณ 3 เดือนเนี่ยนะครับแล้วดูจาก fundamental หรือว่าเรื่องราวหรือว่า story ประกอบเนี่ยหลังจากการที่มีการโควิดมันคลี่คลายเนี่ยนะครับ phase แรกของการ rebound ของเซ็ตเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้น่าจะ rebound ได้แรงกว่า ซึ่งถามว่าตัวเขาเองก็เริ่ม rebound มาแล้วนะจากประมาณ 25 มาเป็น 36 บาทของ GC นะครับและ IVL ประมาณ15 บาทมากลายเป็น 22 บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ pre rebound ไปแล้วนะครับตาม index ทั่วโลกนะครับก็จะเป็น 2 ตัวที่ research เรามองว่าเฮ้ยถ้าอยู่ในกลุ่มเนี้ยจะเป็นตัวที่ rebound มีโอกาส rebound แรงนะครับ
ผมชอบ GC ผมชอบปตท GC
เพราะอะไรครับพี่ก๊อฟ
คือดูจาก fundamental ดูจากทรงแล้วก็เงินปันผลผมว่า GC ใช้ได้รอบนี้
โอ้ผลดีนะ GC นะครับก็ถือว่าผมว่าก็ต้องจับตามองแต่ผมว่าต้องค่อยๆทยอยเข้านะเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนเนี้ยถ้าเราไปดู VIX Index เนี่ยนะครับเมื่อช่วงที่มันลงมาแรงสุดๆเนี่ยอยู่ 70 กว่าพี่ก๊อฟ70 กว่านี่คือเยอะมากเพราะว่าช่วงปี 2008 ช่วง Hamburger Crisis อยู่ที่ประมาณ 63ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันลงมาอยู่ที่ 50 กว่าแล้วถามว่า VIX Index เนี่ยบางคนก็มองเป็นดัชนีความกลัวนะครับปรากฏว่าถ้า VIX Index เยอะเนี่ยนะครับมันก็อาจจะแปลว่าคนเนี่ยกลัวเยอะนะครับแล้วแปลว่าตลาดเนี่ยค่อนข้าง sensitive กับข่าวนะครับซึ่งหมายความว่าถ้า VIX Index มันเยอะอยู่เนี่ยพอมีข่าวลบมาก็ลงเยอะมีข่าวบวกมาก็บวกเยอะนะครับถ้าเรามองว่าถ้า VIX Index หรือว่าสภาพความผันผวนของตลาดทุนโดยรวมเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้วราคามันยังไม่ได้สูงมากตรงนี้จะเป็นโอกาสที่น่าจับตามองว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสน่าลงทุนหรือเปล่านะครับ
คือประเด็นเนี่ยคือ ใช้กลยุทธ์นี้ก็ได้ครับคือว่าโอเคล่ะเฮ้ยตลาดเริ่มขึ้นมาจะไปต่อไหมหรือยังไง
ครับ ครับ
จะซื้อก็กล้ากลัวกลัวจะเดี๋ยวยังไงอย่างนี้ก็ใช้เอางี้จะแบ่งสัก2หรือ3ไม้ก็ได้
อืม แบ่งไม้ซื้อนี่คือท่าไม้ตายเลย
ตามไม่ตายเลยเหมือนตอนเล่น
นะครับ
DW นั่นแหละ
ถูกต้อง
สมมุติเรามองตรงนี้กรอบสลับได้
ครับ
แบ่งไว้แบ่ง3ไม้ตรงนี้ซื้อเลย
ครับ
ถ้าเกิดในกรณีต่อมาเราเหลืออีก2 ไม้ใช่ไหมไปต่อมาสมมติมันขึ้นต่อไปแล้วไม่ลง
ครับ อืม ครับ
โอเคท่านตามไปซื้อข้างบนแต่ต้นทุนเฉลี่ยท่าน
อือหือ
จะลงมาอยู่ข้างล่างเพราะท่านมีต้นทุนต่ำอยู่1ไม้แล้วจริงไหมฮะหรือถ้าเกิดท่านซื้อตรงนี้1ไม้เสร็จปุ๊บแล้วมันลงมา
ครับ ครับ
ท่านยังมีกระสุนอีก2นัด ที่จะซื้อในภาพข้างล่างได้ใช้อย่างนี้ครับเน้นเป็นราคาเฉลี่ย
ครับ อืม
ฉะนั้นน่ะ
ดีกว่าดีกว่าลดความผันผวน
ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้อย่างน้อยได้รู้
ยิ่ง
ก็เรียกว่าดูสถานการณ์ได้ว่าจะไปทิศทางใดต่อแล้วเราก็ยังมีก็เรียกว่ามีกระสุน
ครับ อืม
มีกลยุทธ์ในการที่จะเลือกซื้อต่อได้ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือทางลง
ครับ อืม ดีครับดีดีครับก็ผมว่าตอนนี้ช่วงการลงทุนเป็นไงพี่ก๊อฟมีคำแนะนำไหมครับช่วงนี้นักลงทุน
คือตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าดัชนีเริ่มมีการสลับขึ้นมา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมมองว่าท่านที่อาจจะได้เก็บไว้ได้ถือได้ซื้อไว้ข้างล่างเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่โอเคขึ้นหรือแม้กระทั่ง นักลงทุนที่ ซื้อปิดล็อกเลยระยะยาวแล้วกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาดูทิ้งไว้เลยผมว่าในโซนนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ประการใดแต่แน่นอนสิ่งที่เราต้องติดตามนะครับเรื่องของสถานการณ์เรื่องโควิดซึ่งเป็น
อืม
point หลักๆที่ทำให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ย
ต้อง ต้อง
นะฮะ หนึ่งจีนผ่านพ้นจุดพีคไปแล้วแล้วก็ตัวเลขที่ผมเห็นเมื่อช่วงเช้าทั้งในอิตาลีหรือแม้กระทั่งสเปนเองใน
ครับ ครับ
ชุดใหญ่ของยุโรปเนี่ย
อืม
ก็เริ่มมีก็เรียกว่ามี ก็เรียกว่า มีตัวเลขจำนวนเนี่ยไม่ได้สูงกว่าจุดพีคที่ผ่านมาในห่วงของ
ครับ
2-3 วันหรือพีคที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมีทรงตัวและเริ่มมีผ่อนลงมาบ้าง
ครับ
เช่นเดียวกันเหตุการณ์นี้ มันก็จะไปเกิดกับประเทศต่อไปที่ต่อจากนั้นก็คืออเมริกาก็ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เมื่อวานดัชนีขึ้นมาถึง 1,600 กว่าจุดนั้น
อืม 4% 5%แน่
มันจะเป็น ย้อนกลับไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนี่คือโอกาสนะครับอย่าลืมแบ่งไม้ใช้ความระมัดระวังการลงทุนเพราะว่าถ้าท่านแบ่งไม้แบ่งจังหวะแล้วเนี่ย
อืม
แน่นอนว่าถ้าอาจจะไม่ซื้อจุดต่ำสุด
อืม
แต่ท่านจะได้ซื้อในภาวะที่จังหวะที่มันโอเคกว่านะครับ
ครับ
ประมาณนี้เหมือนเดิมสถานการณ์ DW ตอนนี้เป็นไงบ้างแวน
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลายๆตัวก็ยังราคาลอยนะครับพอราคาลอยเนี่ยต่อให้เป็น01เราก็ไม่อยากให้ซื้อนะครับเพราะว่าถ้าราคาลอยก็คือราคามันสูงกว่าราคาเป็นจริงเนี่ยถ้าท่านยังไม่มีของเนี่ยท่านยังไม่ต้องซื้อดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับซื้อราคาแพงเกินจริงก็ไม่ควรนะครับแล้วก็ติดตามว่าเราแจ้งเตือนอยู่
ถ้าเกิดคนมีของอยากขายล่ะขายที่ไหนดูตรงไหน
ถ้ามีของอยากขายเนี่ยถ้าราคามันตรงตารางขายไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยโทรหาเราได้เลยนะครับ 0261892 เพราะว่าเราจะพยายามไปบิดรอที่ราคาที่มันตรงตามตารางนะครับแต่ถ้าท่านเจอ
อ๋อ
ตัวที่บิดสูงกว่าตารางราคานี่ก็ขายได้เหมือนกันอาจจะนักลงทุนไปรอบิดซื้ออยู่นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของคนขายไปนะครับแต่อย่างที่บอกไม่ว่าจะซื้อหรือขายผมอยากให้มองเรื่องของการที่เราซื้อไปเนี่ยแล้วก็สถานการณ์สเปค DW โอเคอยู่นะฮะแล้วก็เข้าไปซื้อเนี่ยนะครับทำให้เรา trading เนี่ยนะครับราคาซื้อขายเนี่ยควรจะเป็นราคาที่ indicative ตามตารางราคาไม่ว่าจะเป็น DW เจ้าไหนนี่หลักการโดยรวมเลยนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับตรวจสอบตารางราคา
ครับ
ทุกครั้งนะครับแล้วก็ดูจังหวะราคาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ครับ ได้
วันนี้ก็ได้ครบถ้วนแล้วก็อย่างเหมือนเดิมนะครับฝากความเป็นห่วงให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
นะฮะ ครับ ครับ
อะไรนะใส่หน้ากากด้วยล้างมือบ่อยๆหยุด
นะครับด้วยนะครับ
อยู่บ้านอะไรนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะ
ต้องนะฮะ
ยังไงก็ขอให้พวกเราผ่านพ้น เขาเรียกว่า
ปลอดภัยทุกคนนะครับ
สถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้กันละกันแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดสมมติแนะนำนิดนึงว่าถ้าเหงาเหงาอยู่บ้านเหงาเหงา
ครับ
work from home แล้วว่างๆนะครับไม่รู้จะไปก็ไปที่Facebook Fanpage DW01 เราได้
ครับ ไปอ่าน
ไปย้อนดูรีรันที่เราไลฟ์ไปได้ว่าเราแท็กติกการ
นะฮะ
DW อะไรยังไงเป็นยังไงไปย้อนดู rerun ได้เรื่อยๆเลยเรามีเก็บไว้หมด แล้วพอตลาดมันกลับมา
ครับ
โอเคขึ้นอะไรขึ้นเราก็ได้เรียนรู้แท็กติกในการเทรด DW ไปทันทีเลยก็ไปย้อนดูกันได้ใน
ครับ
Facebook ของเรานะครับ DW01 นะครับผม
ครับผม
โอเควันนี้ก็ทั่วนะแวน
ครบถ้วนแล้วฮะวันนี้ครบถ้วนแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 5:30 น.เป็นต้นไปกับ
ครับ
DW01 Live นะฮะหน้า Facebook Fanpage DW01 แล้วก็หลักทรัพย์บัวหลวงแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ